สวัสดีครับมาพบกับรุ่งครับหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อจาก YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดี159อีกแล้วนะครับวันนี้รุ่งครับพามาดูที่ดินแปลง2ไร่แนวสวนเกษตรนะครับแปลงนี้เหมาะทำเกษตรนะครับเหมาะทำโคกหนองนาโมเดลนะครับ แปลงที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังอยู่นี้นะครับแปลงนี้ติดถนนนะครับติดถนนอย่างนี้เลยนี่ครับหน้ากว้างติดถนนเนี่ย70 เมตรเลยนะครับถนนเนี่ยกว้าง 7-8 เมตรเลยนะครับ พิกัดนะครับตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ อยู่ไม่ห่างไกลกรุงเทพนะครับอยู่ห่างฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตเพียง 49 กิโลเท่านั้นเองนะครับเดินทางสะดวกมากมุ่งหน้าสู่นครนายกเลยนะครับแล้วก็มายูเทิร์นตรงกม.ที่ 50 กว่าๆแล้วก็ที่ดินแปลงนี้จะอยู่หลักกิโลเมตรที่ 49 บวกๆนะครับ แล้วก็ห่างเขาเรียกว่าเข้าซอยนี้นะครับซอยทองดีนะครับ นี่ครับ เข้ามาจากปากทางซอย ถนนรังสิตนครนายกเนี่ยครับเข้ามาเพียง1กิโลก็จะถึงที่ดินแปลงนี้นะครับเดี๋ยวรุ่งครับพาไปดูที่ดิน จริงกันนะครับนี่ครับเรายืนอยู่หน้าแปลงนะครับแปลงนี้มีเนื้อที่2ไร่นะครับแต่ท่านสามารถแบ่งแปลงละ1ไร่ได้นะครับสนนราคา 4,000 บาทต่อตารางวาหรือว่า 1,600,000 บาทต่อไร่นะครับเหมา3.2 ล้านนะครับ2ไร่นี้นะครับนี่รุ่งเดินเข้ามาในแปลงแล้วนะครับนี่ครับเรามาดูกันเหมาะทำโคกหนองนาโมเดลนะครับรุ่งครับคุณบอกไว้ให้หน่อยแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวเข้าไปดูหลังแปลงกันนะฮะนี่ยืนอยู่กลางแปลงนะครับหน้ากว้างติดถนนสาธารณะที่ว่าเนี่ยครับติดถนนเนี่ย70 เมตรเลยแล้วก็ลึก45 เมตรนะครับด้านหลัง ติด แปลงด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลำรางนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนี่ครับ นี่ก็จะมีบ่อหน่อยหนึ่งนะครับทำบ่อไว้ให้แล้วนะครับทำโคกหนองนาโมเดลทำสวนเกษตรนี่ได้เลยเหมาะมากครับแล้วก็ รุ่งครับเนี่ยยังจะขายแคมเปญพิเศษให้ด้วยนะครับขายเงื่อนไขพิเศษนะครับราคาที่ว่ามานะครับ3,200,000 บาทเนี่ยหรือว่า1ไร่เนี่ย1ไร่1.6 ล้านนะครับ รุ่งครับขายเงื่อนไขพิเศษนะครับท่านไม่ต้องใช้เงินก้อนท่านไม่ต้องควักเงินก้อนโตๆนะครับ เหมาะทำโคกหนองนาโมเดลหรือท่านที่จะเก็งกำไรลงทุนเก็งกำไรก็ได้นะครับซื้อที่ดินลงทุนที่ดินณเวลานี้เสถียรที่สุดนะครับแล้วก็ ซื้อที่ดินทิ้งไว้เนี่ยมีแต่ขยับราคาขึ้นขึ้นขึ้นนะครับนครนายกเนี่ย ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับน้ำตกวังตะไคร้นะครับน้ำตก อะไรนางรองนะครับแล้วก็เขื่อนขุนด่านปราการชลนะไม่ห่างนะครับไม่ห่างเขาใหญ่เขาห่างแปลงนี้ห่างเขาใหญ่เพียงน่าจะไม่ถึง40กิโลนะครับ30กว่ากิโลนะครับห่างกรุงเทพก็ 60-70 กิโลเช่นกันนะครับเดินทางสะดวกครับเดินทางมาพักผ่อนยามวัยเกษียณหรือว่าวัยสร้างตัวซื้อผ่อนทิ้งไว้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหลังแปลงกันหน่อยนะครับนี่ครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ วันนี้อากาศเย็นสบายรุ่งอยู่ ยามเย็นเนี้ย นะครับที่นี่อากาศเย็นมากนะครับสูดโอโซน สบายๆ สดชื่นนะครับ นี่เรายืนรุ่งยืนอยู่หลังแปลงนะครับด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะ ติดถนนหน้ากว้างมากนะครับหน้ากว้างสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแปลงกันนี่ครับเดินมาหลังแปลง นี่ครับผม นี่ครับคันหลังแปลงก็จะสูงนะครับสูงแล้วก็นี่ เขตหมุดเขตอยู่มีแล้วครับมีแล้ว นะครับ ทางวัดมาเช็คแล้วมีหมุดเขตเรียบร้อยนะครับนี่ครับ นี่ตอนนี้ยืนอยู่หลังแปลงนะครับ สวยงามมากครับแปลงละ1ไร่นะครับหรือจะเมาส์2แปลงนะครับ2ไร่นะครับ3,200,000 บาทนะครับ สวยงามมากสวยงามมากครับสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆนะครับยามเย็นมองท้องฟ้าบรรยากาศยามเย็นเดี๋ยว นะเดี๋ยวเราลงไปดูในแปลงกันอีกทีนะครับเงื่อนไข ยินดีครับยินดีพิจารณาทุกเงื่อนไขโฉนด เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับนส4จหรือว่าโฉนดครุฑแดงแจ๋นี่แหละนะครับนะนครนายกนะครับ สนใจทักมาคุยมาเจรจากันได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวรุ่งพาไปเดินดูในแปลงอีกหน่อยนะครับ เหมาะมากครับ วัยเกษียณวัยสร้างตัวได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ นี่ สนใจทักมาคุยมาเจรจากันได้เลยครับ รุ่งครับจัดให้ นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งติดตามที่ YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดี159รุ่งครับจะสรรหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟถึงมือท่านเลยนะครับ ฝากเพจ Facebook ที่ดินถูกทำเลดี159เช่นกันนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ